พาลูกสาวมากินของฟรี สบายดีพี่น้อง
เห็นเขากรีดยางอยู่
ถึกใจบ่ถึกใจอีเผิงบ่ โป อยู่นำลุงพู ยังเติ่นกะ คักบ่ลอย หึ
ได้ไหมฮะบาทจะสิได้กำไรบ่
ลอยแซ่บอยู่ มันพากันมา
ปลาหมึกหนวด
ซื้อน้ำ
หนวดปลาหมึก
มาพามาแวะห้าง ได้กินไอติมฟรี ถูกใจน้องมินนี่แหละ
เออเขาไปปิ้งให้มันกันกัน
สบายดีนี่สบายดีแม่นี่ เจ้าซื้อหยังนี่ อืม กินไหมของแม่นี่ลูก ฮะ ร้อยเอา แม่อยากเป็นหวัดร้อย น้อย เอากินลูก ไม่เห็นยังลอย มาหอดเทือนแล้วพี่น้องเอ้ย พาเพิ่นไปกินของฟรีอยู่ห้างสาวน้อย อย่ากัดเอื้อย เอาผ้า ร้อยอีอีร้อยก็เอาผ้าผ้าห่มนะอัด อัดมืออัดแขนไว้
กัดมันขึ้นกันมึง
เช็ด
โอ้โอ้โอ้
อืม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 
กัดแค่โอ้โอ้
อืม
มา
อย่าเฮ็ดแต่เอื้อย ไปหามินพอ
เปิด เลิดนอนป้ามันก่อนนะ
ไปหามินไปขึ้นไปขึ้นหลังอามินขึ้นไว้เฮ็ดบ่บ่ไปขึ้นหลังอามินเร็ว ขึ้นหลังอามิน
จอมจีดีจ้ากัดมันก่อนนะกัดมัน กัดมันก่อน กัดมันกัดมันกัดมัน กัดมันกัดมัน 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 กัดมันกัดมัน
ถ้าเจอตีนใส่น้องโดด
อย่าพูดสิ
มันกัดตีนเด้อ
มันกัดมันบ่
มันสิมากัดแม่แล้วบัดนี้
ลุก
ฮะหมอหายหน่อย <coughs> เอาน้อยน้อยเอาน้องมาหัวน้องสิวัดอันกำแพงคอยเด้อลูกเด้ออย่าก้มน้องลงแฮงเด้อ
อย่าไปนี่นี่ปลาหมึกนี่ปลาหมึกนี่
อืม
ปลาหมึกดอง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 ปลาหมึกอยู่หัวปลาหมึกอยู่หัวหมึกอยู่หัวจุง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 หมึกอยู่หัวจุงจุงจุงปลาหมึกอยู่หัวปลาหมึกอยู่หัว
ดีใจได้เอื้อมานอนนำ ระวังน้องละงายนะลูก <laughs> นานๆมันเฮ็ดลงแล้วเด้อ
ไอ้มึงเอาขึ้นกันนะ มึงเอาขึ้นกันนะ
เฮ็ดน้องดีๆลูกเฮ็ดน้องดี
ลูกหลา ลูกหลาคำแพงข่อย
ๆพูด
ลูกมา
ฮะ
ลูกหลาคำแพง ลูกโอ้ยเด้อ
เฮ็ด คอยลูกคอยคอย
จุ้ม
หามเหยาเอะหาม
จุ้ม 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 มามาติ้งมามาติ้งมามาติ้ง สบายดีป่าลุง ได้เว้ย หมาเนาะไอ้นี่ โย ตัน โยตันยังจะทัน ชีวิตติดชา เอาอย่าผิดอุ้ย บ่คือผู้อื่นคือผู้อื่น โอ้ยโอ้ยยัง มานี่ ไปสวีทไม่ได้นอนป่ามันก็
ไปขึ้นเอมินเอมินสินอนละเอมินกำหัวแล้วนะ อย่ามาทางนี้ลูกน้องสิ มันดุดไปโดดได้นะ
หัวดัก
อืม
หัวดัก หัวมันสิดัก ปวดหัว
อ่า
ปวดหัว ปวดหัว ปวดหัว
มึงดู
ดักปวดหัว ปวดหัว ปวดหัว
เพิ่นหัวคืออีหยัง
ปวดหัว ปวดหัวปวดหัวปวดหัว ปวดหัว ปวดหัวปวดหัว ปวดหัว
อ่า
ปวดหัวปวดหัว ปวดหัว อย่าเฮ็ดโอ้ย เพลงนี้ได้หัว อากามิทำแดง ปวดหัวปวดหัว มาตัดปวดหัว อากามิเลย อย่า พ้นหัวพ้นหัว ห้องแหงห้องกระเด้ง ดักดัก พ้นหัวพ้นหัว พ้นหัวพ้นหัว เก๋ เก๋ พ้นหัวพ้นหัว พ้นหัวพ้นหัว นอนกันเด้อ
หามินมินนะ
กวางหัวไปกวางหัวนอนปามก่อน
หาเอื้อทำไมลูก เอาเอื้อเสียเต้นเต้น ไอ้หมอเฮ็ดร้อยหมอเสีย
ยายเจ็บเจ็บ
เป็ด เป็ดได้ไหม
ดูดปากกันจะจีดิ ดูดดูดดูด ดูดคือจะจีนี่
อ้าวเอซ่าสิกัดเพิ่น
เอลซ่าบอลกัดนะหมอ
แล้วเอาเพิ่นโป๊บเลยน้อย
เอลซ่ากัด
น้อยมอย่านเอลซ่านะน้อยมอไปนะ
เอลซ่าทำไมมองเอลซ่า มอง เอลซ่าอะไรมันก่อน
น้องย่านเลยลูก น้องย่านลูกน้องย่าน อย่าใส่น้องลูกอย่าใส่น้อง
นี่นี่ระหว่างเอลซ่ากับโดเรมอนหลาเลือกกันไหม เลือกเอลซ่าเลือกเลือกนะ อ่ะ บึ้งไอ้มอนเอลซ่าอะไรมันเอลซ่า
ใส่ตามันอยู่ใส่ตาม่อนอยู่ใส่ลูก ตาม่อนอยู่ใส่
ตามมันใช่ เอลซ่าเอลซ่า
เอ้า
ขอถ่ายโบเป็น
สบายดีปะดู
สบายดีปะลุงมาพอกับสองน้องสาวหลา
สบายดีพี่น้อง ผัดกะเพรากินข้าวแรงค่ะ
ใครซื้อเหรอ
ซื้อเองค่ะ เราจะกินผัดกะเพราหมูกุ้งกับมาหารกันเด้อโลละสองร้อย
คนละห้าร้อยซื้อของในร้านให้น้องแคทห้าร้อยให้เจ๊ดำห้าร้อยให้เจ๊ต่วนห้าร้อยน้องสาวละน้องสาว
เอื้อ น้องสาวหน่อย
เจ๊ดำ คนนี้น่าจะอายุน้อยสุดที่ เจ๊ดำ
โอ้ละละหันมาละ
เป็นผู้สายสูงห้าร้อย
เอาไหมลูก สบายดีป่ะลูก
สวัสดีป่าลุง
เอาไหมเอาไหม
เออเอาตัวย่างกันลูกตัวย่างกัน
จ้ากันลูก
มันอยากกินไข่เจียวเดี๋ยวทำนะ
โหน
เออมาไม่สปอนข่าวมาก่อน โอ้เสียงอยู่เสียงกินเนี่ยเป็ดเลย
ให้อุดหนุนร้านสีเขียวนะคะซื้อของตรงนี้เหรอ
แม่ วันที่มีสื่อนี่มีอีตวน
เยับเยับ
มีแคท อีตวนอีแคทอีดำ อีซุย รายกาให้น้องเติ้ลน้องไก่น้อย น้องยูกิ
ขอบคุณพี่ ลูกข่อยคือบ่มีสื่อ
คือว่าเงินสองพันหาคือรายสื่อแต่ว่า
คนละร้อย
ลูกข่อยคือบ่มีสื่อลูกสาวข่อย
อ่ะมึงเด้อ
เงินสองพันหาคือรายสื่อแต่ครับ
แม่ที่
ปลาเทนบ่มีบ่
แม่จริงแม่จริง
ปลาเทนบ่มีบ่ ปลาเทนบ่มีบ่
แกหลายแทน
ป่าเท
แม่จริงน้องอ่ะแม่จริง
น
เนี่ย
ฮะป่าเทน
มาแม่ยำให้
จะเอ๋เติร์ด
กินได้นะฮะ
เติร์ดเลยเติร์ดสบายดีปะลุงไหม
คุณจริงๆฮะ
ดูจ้ามาลูกื
อ มแซ่บแซ่บแซ่บแซ่
สบายดีคุณยา
เอ้ย
บแซ่บเก่ง
เอ้ย
ย
เก่งตบมือ
จะกินผัดกะเพรามาอยู่ในโลละสองร้อยนี่ เติ้นหาเติ้นหาสิบบาทมินี่หาสิบบาทเสื้อหาสิบแม่น้องเทนหาสิบสองร้อยพอดี
ต้องหิบไปกิน
ตรงนี้ปได้กินแล้ว โอเค เออโอเคอะ
โอเคได้ไข่
เอาไหม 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 เอาไหม
เอาไปกินแซ่บ
นึกว่าใคร อันนั้นกุ้งสองร้อยนะ
แต่บักแสบมีมานำแน่
คือบอกแกงอันนั้นบอก
กินยังจะกินเขาเจ้าและจะได้เขา
วันนี้ได้ขายกี่กล่องอ่ะ
กล่องหนึ่ง
อ้าวหัวกุ้งมันคือบอกไปพาดใส่การนี่นะนี่เดี๋ยว
สองกล่อง
ไม่สิบแล้วไม่เอาเอี้ยมันจะทำกรอบอะไรก็ช่างมัน
เอี้ย
ไม่เกี่ยว กะเพรากุ้งไข่เจียวกุ้งทุกคน เอ้ยเอ้ยตักเขาไปให้เอากินเรื่อย เอากินมึงนะ ลุกค่ะ